สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำน้ำพองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่บริเวณหน้าวังปลานะครับ วัดโนนทันบ้านห้วยทรายครับ ที่นี่ชาวบ้านเขารวมตัวกันนะครับ ระหว่างสถาบันองค์กรชุมชนเองนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้า แล้วก็โรงพยาบาลในชุมชนครับ อนุรักษ์ปลาครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์ในท้องถิ่น ที่นี่แปลกนะครับ ปลา ไม่กินอาหารฝรั่ง ไม่กินขนมปังนะครับ ไม่กินอาหารเม็ด แต่กินข้าวเหนียวครับ ชาวบ้านนะครับมีความ รักสมัครสมานกลมเกลียวกันรักปลาแห่งนี้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามครับ
ปี 2540 41 น้ำพองเน่าเสียปัญหากระทบหลายเท่าที่ทราบว่ามีการพูดคุยกันหลายส่วนหลายฝ่าย
ครับ
เพื่อสิแก้ไขปัญหาน้ำพองเน่าเสีย แต่กะบ่เห็นส่วนใดสิแก้ไขได้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
อืม ครับ
อยู่ต่อมากลุ่มพระสงฆ์ ที่เคยซอยเหลือผู้ประสบปัญหา
ครับ
ภัยเอดส์ก็เลยมาคุยกันว่าพระสงฆ์เฮานี่ต้องเข้าไปเบิ่งแง่งน้ำปรึกษากันแล้วก็เลยว่าบ้ากันปัญหาเกิดขึ้นจังซี่ตามหลักเหตุเก่าข้องหลัง
ครับ
เหตุพ่อข้องแม่เพิ่นว่าสิบหูก็บ่ทอเคยว่าซั่น
อ๋อ
กลุ่มพระสงฆ์อุบลรัตน์ก็เลยไปศึกษาเฮียนฮู้ปรากฏว่าไปฮอดแล้วมีพระสงฆ์ที่จังหวัดน่านพากันอนุรักษ์ลำน้ำน่านแก้ไขปัญหาที่เกิดอยู่เพิ่นเอิ้นว่ากลุ่มฮักเมืองน่านพระคุณเจ้านั้นเพิ่นก็ให้ความเมตตาอนุเคราะห์แก่คณะสงฆ์อุบลรัตน์
อืม ครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะต้องทำพิธีเหมือนกับเหตุเก่าของหลังเฮาคือสืบชะตา
โอ้ โอ้สืบชะตาแม่น้ำ
แม่น้ำอนุรักษ์พันธุ์ป่าเพิ่นก็ถวายความรู้ให้แล้วพร้อมนั้นเพิ่นก็ได้บอกว่าต้นไม้ที่เสื่อมโทรมไปนำฟังริมน้ำพองนี่ให้พากันปลูกขึ้นมาเรียกว่าทดแทนซ่อมแซม
โอ
ส่วนที่เห้ลืออยู่พากันอนุรักษ์ไว้มาฮอดแล้วก็ไปนั่งประชุมกันอยู่ที่ศูนย์คำคูณก็ได้ปรึกษากันว่ากันสั้นก็เอาแบบทั้งพ่อทั้งแม่เฒ่าแก่ชาวบ้านชาวเมืองพาเฮ็ดมาอาศัยทางพระพุทธศาสนาพิธีพราหมณ์
ครับ
ผนวกกันเข้า
อืม
โดยเฉพาะยิ่งกับชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อไปที่กรรมต่างๆเพราะว่าเคย
ครับ
สั่งความร่มเย็นเป็นสุขมามากต่อมากแล้ว
อืม
ก็เลยกำหนดไว้พิธีสืบชะตาวัดน้ำพองที่นี่ก็เลยปรึกษากันต่อไปว่าเฮาต้องนำเรื่องนี้ไปสู่ชุมชนพระสงฆ์เข้าไปในบ้านในวัดที่ตนอยู่ก็ไปเว้าสู่ญาติสู่โยมฟังส่วนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลอสมบทส ก็ไปเว้าสู่ชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านฟัง
ครับ
ชาวบ้านก็เห็นดีด้วย
ครับเฮ็ดจังไดครับวิธีสืบชะตาลำน้ำ
ถ้ายกอุบาสกอุบาสิกากับประกอบพิธีทางพุทธศาสนาโดยการไหว้พระรับศีล
อ๋อ ครับ
พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์สวดคาถาของพระพุทธองค์เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลขึ้นกับสิ่งแวดล้อมของเฮาจากนั้นก็มีการทำพิธีสืบชะตาด้วยพ่อพราหมณ์ประจำบ้านห้วยทรายเฮานี่เพิ่นก็ผ้าปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโลกปัดไฟปัดเสนียดจันไร
อืม ครับ
ให้หนีหายไปกับกระแสแม่น้ำที่เน่าเสียก็ขอกลับฟื้นขึ้นมาจากนั้นก็มีการบูชาพันธุ์ปลาที่รับความอนุเคราะห์จากกรมประมงอำเภอและจังหวัดขอนแก่นด้วย
อืม ครับปล่อยกันลงนี่หลายพันนี่
เอามาปล่อยกันลงนี่
กฎกติกาที่ตั้งขึ้นเด้ครับบาดเฮ็ดจังไดกับชาวบ้านครับ
ก็สอนธรรมะไปในโตไปนำนะให้ว่า
อืม
คันเฮาหากินหมดสุบ่องสุบ่องหลายบ่มีให้ปลาว่างไข่เลยเฮาจะใส่กิน
อืมครับ
ก็มันไม่แรกก็ลงมาแถวนี้บ่ได้ก็มีแต่ด่างมีแต่เบ็ด ก็เลยคิดความคิดเกิดขึ้นมามันน่าจะเป็นไปได้
อ๋อ ครับ
นะก็เลยบิณฑบาตมากลับมาฉันภัตตาหารแล้วก็โยนข้าวเหนียวลงให้แต่ละมือแต่ละมือพอมันเริ่มเห็นเริ่มนั้นแล้วครูบาอาจารย์มาคุณหมอมาอย่างมาจัดงานกันอยู่เรื่อยนะที่วัดนี้
อ๋อ
ก็เลยเห็นก็เลยมีความคิดรวมพร้อมใจกันบัดนี้เฮ็ดขึ้นมาก็เลยถึงมีมือนี้ขึ้นมาได้
อ๋อ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นจนมื้อนี้นี่บ่ฮู้ว่าขนาดใดครับหม้องเนี่ยอืม
การหาอยู่หากินก็สบายเพราะว่ามีเขตว่างไข่พันธุ์ปลาในเขตนี้
อ๋อ อ๋อครับ
ที่ได้อนุรักษ์ไว้ประมาณ200 เมตรนี่แหละ
อื
ญาติโยมก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าญาติโยมในภายในหมู่บ้านก็ดีอำเภอต่างๆก็ดีเพิ่นก็ได้มาเห็นได้มาเบิ่งเพิ่นก็ได้นำไปปฏิบัติคือกัน
ม อ๋อเห็นเป็นทิวแถวนี่บ่ครับเป็นธงนี่บ่ครับ
แม่นตรงท่องเที่ยวเนี่ยกันไว้ว่าให้โยมเข้ามา
อ๋อกั้นไว้เฉพาะหน้าบริเวณนี้นำมาบริเวณวัด
เขตวัดมันก็อิทธิพลมันก็ออกแม่แพร่หลุมมันก็หลายไปเนาะหลายแล้วมันก็ออกขยายไปสู่ข้างนอกเขาเจ้าญาติโยมก็ได้จับไปค้าไปขายไปกินตามประกอบธรรมาชีวะเขาเจ้าได้ดีทุกมื้อนี้
อืม อ๋อหลวงปู่เขียนครับการมีส่วนร่วมกับชาวบ้าน กับแม่น้ำกับสถาบันของพระสงฆ์เองนี่มันมีส่วนร่วมบ่ครับในการที่เฮาสิอนุรักษ์ว่าป่าว่าน้ำนี่อยู่นำกัน
สมัยพระพุทธองค์ยังทรงพระชนมาอยู่ก่อนพระพุทธองค์จะตรัสรู้ได้นะ
อืม
พระพุทธองค์ต้องเที่ยวไปหาหม่องใดที่อุดมสมบูรณ์
อืมครับ
ด้วยสิ่งแวดล้อม มีลำน้ำมีป่าไม้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างใกล้ชิด บ่ไกลนักบ่ไกลนักกับชุมชน
อืมครับ
นี่จึงมองภาพพจน์มาถึงว่า สังคมของฆราวาสโยมและพุทธศาสนาพระสงฆ์นี่จะต้องเอื้อกันกับธรรมชาติคู่กันมาตลอดและจะต้องตลอดไป
อืม ผู้ใหญ่สวัสดิ์ครับ ผู้ใหญ่สวัสดิ์ถือว่าจังพระเพิ่นมาเฮ็ดจังซี่นี่เพิ่นตัดแขนตัดขาญาติโยมบ่สิตมาหากินซุมื้อสิมาย้อนเบ็ดย้อนขอหยังใกล้ๆบริเวณนี้ก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าป่าอุดมสมบูรณ์ก็บ่ได้คือเก่านี่นะครับชาวบ้านสิเดือดร้อนบ่
ครั้งแรกก็มีปัญหานะครับแต่ว่าเอาขึ้นมากั้นมาอย่างสี่มันจำกัดสิทธิอหย่างของ
อ๋อ
ราษฎรหาอยู่หากินเขาว่า
อืมครับ
ผมก็เลยบอกว่าอาการที่พวกเขาเฮ็ดจังซี่นี่เขาบ่ได้มองมื้อนี้เขามองมือข้างหน้าพุ่นคิดเบิ่งเดี๋ยวนี้มันร่อยหรอหากินกันลำบากแล้วเพราะฉะนั้นแนวความคิดของทางพระสงฆ์ก็ดีทางโรงพยาบาลก็ดีบวกกับแนวความคิดของผู้นำเนี่ย
ครับ
คิดว่ามันเป็นแนวทางที่สามารถที่สิเอื้อประโยชน์ให้กับราษฎรไปได้
อืม เมื่อสักครู่นี้นะครับผู้ใหญ่สวัสดิ์บอกว่าทางโรงพยาบาลก็มาซอยหลวงพ่อเขียน หลวงพี่นรินทร์ก็บอกว่าโรงพยาบาลเขามาซอยเอ๊ะโรงพยาบาลปกติต้องรักษาคนเจ็บคนป่วยอยู่โรงพยาบาล
ครับผม
นี่เขามาซอยรักษาป่ามาอนุรักษ์น้ำนี่มันจะได้ประโยชน์อีหยังล่ะครับ
วิถีชีวิตกับ สุขภาพนี่มันแยกกันบ่ได้นะครับ
อืมครับ
ถ้าเฮาสร้างให้ที่อยู่หรือว่าอำเภออุบลรัตน์นี่น่าอยู่
อืม
นะครับในตรงนี้นี่และเฮ็ดให้คนนี่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่มีความสุขตรงนี้
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าคนมีความสุขก็บ่อยากไปไส นะฮะ
อ๋อครับ
หลังจากนั้นถ้าจังซั่นเพิ่นก็เลยว่าไปเบิ่งงานนะครับนั่นคือมุมมองของโรงพยาบาลก็เลย
อืม
มาคุยหรือว่ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้เนื่องจากว่าวิถีชีวิตกับสุขภาพมันแยกกันบ่ได้
ครับ อืม พากันเฮ็ดกิจกรรมเหล่านี้แล้วนะครับจำนวนผู้ป่วยหรือความเป็นอยู่ของชาวบ้านนี่นะครับมันซอยให้อยู่ดีกินดีกับชาวบ้านสิไปหาหมอลดลงบ่ครับ
เท่าที่เก็บข้อมูลนะครับ จำนวนตรงนี้นะครับก็ถือว่าลดลง พอ ค่อนข้างจะมากนะฮะถ้าเทียบกับสมัยก่อน
อืม ครับ
นะครับเนื่องจากว่านอกจากจะมีโครงการที่ว่ากลุ่มพระธรรมรักษ์ที่จะเข้ามาทำงานเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วยังมีเรื่องพวกกลุ่มเกษตรและก็กลุ่มชมรมอสมที่มันจะสานเป็นคล้ายๆเครือข่ายในอำเภอนะฮะแล้วก็จะซอยกันขับเคลื่อน
ครับ อืม ครับ อืม ครับอืมครับ
ในตรงนี้นะฮะก็จะเฮ็ดให้คล้ายๆว่า ในส่วนของกลุ่มพระธรรมรักษ์แต่ฝ่ายเดียวถ้าบ่มีเครือข่าย ภายในอำเภอมาซอยกันในตรงนี้ก็ แรงขับเคลื่อนมันก็จะน้อยนะครับแต่ถ้าเอาพระน้ำหนาถ้าอีสานบอกว่าพระน้ำหนาสนะเนี่ย
อ้อ <laughs>
<laughs> นะครับ ให้พระลุยก่อนครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่หลังผมถ่ายสุด
เออ อืม เออ
<laughs> ประมาณนั้น
พระนี่บ่ฮู้ว่ามีหน้าที่มาเกี่ยวข้องบ่ครับไปต้านโรคเอดส์ก็ไปซอยเพิ่นต้านโรคเอดส์นะครับน้ำเน่าก็ไปซอยเพิ่นเรื่องซอยน้ำเน่านะครับเรื่องปลา ที่ตายปลาบ่มีอยู่มีกินก็ไปซอยชาวบ้านอีกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกิจของสงฆ์บ่ครับ
เป็นกิจของสงฆ์อย่างยิ่งเพราะว่าญาติโยมมันเพิ่นก็
อืม
ฟังนำกิจนำการนำงานเนาะแต่ว่าเฮาเป็นสงฆ์เฮาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเฮาต้องควรที่สิสอดแทรกธรรมะไปป้อนให้เขาเจ้าให้เข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
ที่จุดที่บกพร่องเพิ่นก็จะได้มีการได้เกิดปัญญาขึ้น
อืม ครับ
ก็จะได้ นำไปใส่ไปคดไปคิดว่ามันเป็นจังไดคือจังน้ำคือเป็นจังซั่นจังซี่ก็สิมีการกระตุ้นขึ้น
อืม ครับสิ่งกระตุ้นอันหนึ่งนะครับเห็นบอกว่ามีการร่วมโตกันปลูกต้นไม้เป็นไม้ธรรมชาติทั้งไม้เอามาปลูกเติมครับนี่ครับ
ไม้ธรรมชาติก็มีแล้วมาปลูกเติมก็มีจุดประสงค์คือหนึ่งเฮ็ดให้ลำน้ำนี่อุดมสมบูรณ์ให้คืนป่าไม้ให้แก่ว่างแก่ว่านะที่ได้ถูกทำลายไปสมัยเมื่อก่อนนี้
อืม ครับ
การที่ปลูกขึ้นมากับยึดดินบ่ให้พังลงมานี่ก็ประเด็นหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ให้นกหนูปูปีกได้อาศัยได้ให้ลูกให้หลานได้เห็นว่านี่ต้นยางเด้อนี่ต้นนี้เป็นต้นนี้เด้อจังซี่นะ
ครับ ความเปลี่ยนแปลงอยู่หม้องนี้มันเกิดจั่งใดครับอยู่หม้อง
เวลาญาติโยมไปมาก็ได้เห็นว่ามันสูงมันเย็นก็ได้มาพักผ่อนอาศัยเด็กเขามาเที่ยวพักผ่อนพาลูกพาเต้ามาเลี้ยงปลาก็เอาข้าวเอาน้ำมากินนี่มีความสุขกับมันเห็นนั่นเห็นนี่ก็มันก็เกิดการเพลิดเพลินจังซี่เริ่มทุกข์เริ่มหยังได้
อืม อืม ที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นบอกไว้นี่นะครับว่า200เมตรเด้อหม้องนี้ให้ปลาอยู่ผู้ใดไปจับปลาเกินเท่านั้นบ่ได้
ครับ
มีโทษปรับมีโทษจับกุมอันนั้นนะครับ
ครับผม
ในแง่ความร่วมมือของชาวบ้านในการเคารพกฎกติกาหม่องนี้นะครับมีการปลูกฝังกันมีสร้างกันสร้างขนาดไหนแล้วก็มีการลงโทษลงลากันขนาดไหนครับ
ไม่เคยมีแต่ว่าชุมชนของเฮาเนี่ยเฮาคุยกันนะรู้เรื่องแล้ว นะครับบ่มีผู้ใดมาละเมิดนะ
อืม ครับ
ก็มีชุมชนอื่นที่เขาเคยหานี่แต่ส่วนมาก เครื่องมือใหญ่ๆก็บ่มีแล้วเฮาสิห้ามทุกอย่าง
อืม
นะแม้แต่กุ้งเฮาก็บ่ให้สอนในเนี่ยเพราะว่ากุ้งมันก็มีโอกาสที่สิเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตพวกเฮาต่อไปในมื้อข้างหน้า
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เคยมีราษฎรเขามาสอนแล้วบัดนี้ทาง พระเพิ่นก็ใช้ คนแล่นก็ไปหาผมผมก็ออกมาผมมาบอก
โอ้
นะครับมันก็มีการมีปฏิกิริยากันนิดนึงแต่ผมก็ใช้เทคนิคของผมเลยว่า
อืม
เฮาเว้ากันด้วยปากเนี่ยบ่ได้ บอกบ่หนีผมก็เลยว่า
ครับ
จังซั่นท่าสอนอยู่หั่นล่ะท่าอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวสิหาหมู่มาสอนนำ
อ๋อ
ผมก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาทำท่าคุยกับโรงพักเด้เอ้ยตำรวจเด้อมีราษฎรเขามาบุกรุกหาอยู่หากินในที่หวงห้ามเด้อ
ครับ ครับ
มาซอย เขาหาแน่นี่มาซอยเขาสอนนี่
ครับ
เขาเว้าแค่นี้นะครับเขาก็หนี
อยู่หม้องนี้ก็ถือว่าเป็นหม้องที่เริ่มต้น ซอยกันอนุรักษ์ลำน้ำพอง
เจริญพร
แต่ว่าหม้องนี้นะครับมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่เบิ่งมาเห็นนี่เนาะแต่ว่าพู้นนะครับทางไกลๆทางไป โรงงาน ทางพู้นน้ำเสียหลายแล้วก็มันก็ต้องผ่านวัดผ่านวาหลายจังซี่แล้วมีการจับไม้จับมือกันบ่ครับ
ตัวนี้คุยกันหลายเลย
ครับ
คุยนี่กลุ่มพระสงฆ์ธรรมรักษ์ไปทางสิ่งแวดล้อม แล้วก็ถึงญาติโยมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใส่น้ำพอง
ครับ
บ่ว่าตั้งแต่เฉพาะชาวบ้านธรรมดา
อืม
คุยไปถึงส่วนราชการเพิ่นด้วยกันเพิ่นก็สนใจเด้คุณสวิทย์ณที่วัดต้นท่านแห่งนี้ล่ะ
ครับ
มีการพูดคุยกันเรื่องน้ำพองเน่าเสีย เฮาสิหาวิธีการอย่างใดเพื่อที่ ขจัดปัญหาตัวนี้แล้วก็เพื่อจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ร่วมกัน
ครับ อืม
แบบสันติวิธี
ครับ
แบบพุทธวิธี คือเอาสันติเป็นที่ตั้งนะ
ครับ
เอาใส่หลักคำสอนพุทธศาสนา เพิ่นก็เลยได้นิมนต์พระสงฆ์มาภายในอำเภออุบลรัตน์และก็ส่วนราชการนะบ่รับผิดชอบในเรื่องสิ่งแวดล้อมมาร่วมกัน
ครับ
อาตมาก็ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมนำกัน
ครับ
กับกลุ่มพระสงฆ์กลุ่มญาติโยม อาตมาก็ได้คิดพ้อว่า คำสอนของพระบาทพระเจ้าอยู่หัวนี่พระองค์ตรัส
ครับ
ถ้าทุกคนหันหน้าเข้าหากันปรึกษากัน
อืม
อันนี้จะเป็นหนทางเกิดปัญญา
อืมครับ
เมื่อเกิดปัญญาแล้วเราสามารถเอาปัญญานี่ไปวิเคราะห์ปัญหาได้
ครับ
และช่วยกัน ลดแก้ไขปัญหา หมดไปได้ถ้าทุกส่วนทุกฝ่ายนี่ทะเลาะกัน
อืม
ทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ปัญหานั้นบ่อยู่แค่นั้นจะมากขึ้น
อืม
ผลกระทบจะมากขึ้น ต่อไปจะเกิดทำให้เสียศูนย์
อืมครับ
ในที่สุดทำให้สูญเสีย
อืม
นี่คือทุกคนที่มองเห็นในจุดนั้น
ครับ
ก็เลย กำชับเพิ่นว่ากลับคืนปีนี้ให้ไปตรวจตาเบิ่งส่วนที่เฮารับผิดชอบ
อืม
อันใดควรแก้ไขอันใดควรปรับปรุงอันใดควรแก้ปัญหาส่วนใดอาตมาก็เลยฝากบทก่อนเรียกว่าผญาบ่แม่นได้คิดมาก่อนเด็ดนั่งคิดเห็นเหตุการณ์ปัจจุบันเพื่อเดินว่าเห็นถ้ำน้อยคือผญาชวนอนุรักษ์ลำน้ำพองเฮาสิ่งแวดล้อมที่ทรุดโทรมอยู่เด้นี่
อืมครับ ครับ ครับ
<coughs> ลำน้ำพองของเฮาสิใสดีบ่มีเศร้าใสเป็นเงาคือแก้วแหวนเป็นสายเลือดหล่อเลี้ยงเมืองขอนแก่นกับทั้งโขงเขตแคว้นอาศัยได้ว่าเพิงผ้ามีว่างปลามีป่าไม้ตลอดฟังทั้งสองลำน้ำพองอุดมดีมากมีมูลค่าเฮามาร่วมกันรักษาพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้คืนครั้งดังเดิมเติมน้ำมันซูเปอร์อย่าเหลียวมือดูได้มลพิษทั้งหลายอย่าปล่อยไหลลงในน้ำป่างามๆน้ำใสๆในลำพองของเฮาสิคุณ กลายเป็นของบ่มีคุณสิสูญสิ้นคุณค่า
อืม
เฮามาร่วมกันรักษาพัฒนาแต่มื้อนี้สิดีได้ดังเดิมเจ้าเอ้ย สิ่งแวดล้อมดีไม่มีขายถ้าอยากได้จงร่วมสร้าง คืนต้นไม้ให้ป่าคืนปลาให้น้ำ
ครับ
คืนความชุ่มฉ่ำให้แผ่นดิน
โอ
ขจัดสิ้น
้
สิ่งที่เลวร้ายร่วมกัน
โอ
นี่คือพญาเกิดขึ้นณที่ตรงนี้
้ครับ <laughs> สาธุครับ <laughs> พญาของหลวงพ่อเขียนนะครับบอกมาเนี่ยมีความหมายลึกซึ้ง ภาคเอกชนจากโรงพยาบาลนะครับเอาผู้ใดมาสนับสนุนเนี่ยแหละครับจังป่าจังสิจังต้นไม้จังสิครับ
ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นการประสานงานกันระหว่างของกรมประมงและก็
ครับ
ในส่วนของพระอาจารย์มหาจริต นะครับ
อืม
เพิ่นก็เป็นผู้ประสานสนับสนุนซอยไปนำในตรงนั้นบัดนี้ในส่วนของเรื่องต้นไม้นะฮะเฮาก็ เอาพระนำหน้าอีกคือเก่าล่ะครับ <laughs> <laughs> ก็ให้เพื่อนไปขออยู่ศูนย์เพาะชำกาไม้ขอนแก่นนะครับในตรงนั้นแล้วก็
อืม
เฮาก็ยังมีการร่วมมือกันกับทางอบต.ทุ่งโป่ง
ครับ
นะครับสมัยที่ว่าเอาต้นยางนะครับมาปลูกแสนต้น
อืม
บริเวณริมลำน้ำพองนี่
ครับ
คล้ายๆเป็นการปลุกกระแส
อืม ครับ
นะครับในเชิงสิ่งแวดล้อมไปนำหลังจากที่เฮ็ดวังป่าแล้ว
อืม
ได้คิดโครงการเรื่องการปลูกป่านี่โดยทางกลุ่มพระธรรมรักษ์
อืม ครับ
นะครับเพิ่นก็คิดขึ้นมานะครับแล้วก็กระจายไป
อืม
ในเขต ลำน้ำพองและก็ในส่วนของพื้นที่
ครับ
ที่อยู่เทิงๆนำ
อื
นะครับในตรงนั้น
มครับผมว่ากุศโลบายของโรงพยาบาล
ครับผม
เขื่อนอุบลรัตน์
ครับผม
โรงพยาบาลอุบลรัตน์นี่
ครับผม
น่าสนใจคือกันนะฉลาดคิดอยู่บ่ง่ายๆเนาะ
ครับผม
เพิ่นฮู้จักปัญหาของชาวบ้านอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยเอาแนวความคิดนั่นแหละครับมาแตกยอดเสร็จแล้วก็ว่าเอาให้ผู้อยู่ในสถาบันชุมชนนั่นล่ะ
ครับผม
ให้พระสงฆ์องค์เจ้านี่ล่ะที่ชาวบ้านนับถือกับเอาชาวบ้านนี่แหละครับ
ครับผม
นำหน้าไปก่อนแล้วมาซอยแก้ปัญหาในชุมชนเจ้าของ
ครับผม
ความร่มเย็นความอุดมสมบูรณ์ความเป็นอยู่ในการใช้ชีวิตแบบมีความสุขของชาวบ้านในแถวๆละแวกนี้นี่ตามที่คุณอนันต์สังเกตเบิ่งนี่เป็นจังไดครับซุมื้อนี้
ครับผม ครับผม พอแต่เฮ็ดวังป่าเสร็จแล้วนะฮะปี42นะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้เขาก็บอกว่าอัตราการที่จะจับปลาได้หลายขึ้น
อืมรายได้ก็ต้องตามมาอีก
นะครับ ครับผม
ครับอืม
แล้วก็บางครั้งคือพระอาจารย์เพิ่นว่าได้โตละ12กิโลได้โตละ9กิโลซึ่ง
อืม
เป็นปลาสวาย
ครับ
นะฮะโตใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็กุ้งก้ามกรามที่ว่าโตใหญ่ๆโต
อืม
ค่อนข้างจะใหญ่นี่นะฮะก็จับขึ้นไปขายหรือจับได้แบบเอาไปกินในเฮือนก็ได้
ครับ อืม อืม
นะครับในตรงนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มันเกิดผมมองว่า วังป่าหรือว่ากิจกรรมป่าไม้นี่เป็นเครื่องมือ
อืม
ที่จะเอาคนแต่ละกลุ่ม
ครับ
มาโฮมกันภาษาลาวเขาเนาะ
อืมครับ
มาโฮมมาตุ่มกันเพื่อสร้างกระบวนการ เรียนรู้
อืม
ร่วมกันและก็จะเกิดพลังที่จะ
ครับ
บ่ว่าจะเป็นกฎกติกาหรืออย่างต่างๆที่เกิดขึ้นโดยความคิดของชุมชนเอง
อืม ครับอืม
ในตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งของวังป่านี่ครับหลวงพี่มีวางอนาคตไว้ไหมครับว่าหม้องนี้เสียจั่งใดต่อไป
ก็คงสิสถานที่ตรงนี้ต้องปรับปรุงให้มันดีกว่านี้พอสิรองรับญาติโยมที่ได้มาเที่ยวจั่งซี้นะ
อืม ครับ
ก็สิเฮ็ดให้มันแข็งแรงกว่านี้
อืม
บางท่านมาก็ย้านอยู่มันโคลงเคลงนะ
อืมครับหลวงพี่เคยสังเกตบ่ครับว่าความอุดมสมบูรณ์ของไทบ้านตอนนี้บอกว่ากลับมาแล้วล่ะ มันส่งผลกับสถาบันวัดนี่จั่งใดแหน่
ญาติโยมก็เข้าวัดดีซุมื้อนี้ก็ได้เพราะว่า ลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่ต้องไปทำงานในแดนไกลนะก็อยู่ทำงานเอาแอมแถวนี้ก็ชุมชนก็เกิดความอบอุ่นนะ
อืม ผู้ใหญ่บ้านสวัสดิ์ครับน่าสนใจประเด็นนี้ที่หลวงพี่บอกให้ฟัง ตรงนี้นะครับความเข้มแข็งในชุมชนมันเกิดขึ้นแล้วนะครับดูแลการปกครองง่ายขึ้นบ่ครับในภาครัฐ
เมื่อก่อนที่โครงการต่างๆยังไม่ทันได้เข้ามานะ
ครับ
ปัญหาของชุมชนเขามันมีมากเลยบ่ว่าจะเป็นพวกยาเสพติด
ครับ
ว่าที่เป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยพอที่โครงการนี้มาปุ๊บโอกาสที่เขาประชุมนี่ดู นะครับในคราวที่เขาประชุมปุ๊บนี่เขาก็ได้เอาเรื่องมูนี้สอดแทรกไปนำในที่ประชุมให้คำแนะนำผู้ปกครองนำ ถ้ามือใดที่ลูกหลานเข้ามาประชุมนำเขาก็บอกโทษภัยของสิ่งมูนี้
คำว่าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีสำหรับชาวบ้านชาวเมืองไงนะครับบ่ฮู้ว่าอยู่หม่องนี้มันเข้าเกณฑ์บ่
เท่าที่เที่ยวมาเป็นประจำเนาะฮะ เพิ่นมีอยู่มีผักปลอดสารกินมีปลากินนี่คือการสั่งอาหารในครอบครัวและกันในชุมชนโดยที่เป็นอาหารที่ปลอดสารพิษ
ครับ
เรามันเข้ากับนโยบายที่ว่าอาหารปลอดภัยแต่อยากเท่าความไปถึงว่านั่นคือกระบวนการที่ชุมชนมีการเรียนรู้
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะฮะตั้งแต่ปี37นะครับโรงพยาบาลจะเข้ามาคุกคีกับทั้งบ้านตลอดแล้วก็ คล้ายๆว่ามาเตรียมความพร้อมทางความคิด
ครับ
เพราะเพิ่นมีความพร้อมมีความสร้างกระบวนการเรียนรู้มีความพร้อมเรื่องการเรียนรู้อย่างต่างๆนี่ก่อนที่จะเอาโครงการอย่างลงไปนี่ เรามันจะขับเคลื่อนไปได้ดี
ครับมีปัจจัยอย่างที่ไหนชาวบ้านได้เดินมาขนาดนี้
กุศโลบายกะหนึ่งว่างป่าที่เดี๋ยวมาชมป่าชมหยังลงมากับโยมน้ำกะสอดแทรกธรรมะไปน้ำแนงสินะ
หลวงปู่เขียนครับ
บ้านวัดโรงเรียน3สถาบันถ้าหันหน้าเข้าหากันปรึกษากันเมื่อเกิดปัญญาเราสามารถมองปัญหาเห็นถ้าเดินตามวิถีนี้ เชื่อว่าทุกชุมชนนี่เข้มแข็งได้เลยอย่างหนึ่งขอบอกว่าให้เกิดความต่อเนื่องอย่างน้อยที่สุดประชุมกันเดือนละ1ครั้งเพื่อจะมาวิเคราะห์ปัญหารวมกัน แล้วก็ลงไป แก้ไข ให้ปัญหาลด และให้ปัญหาหมด
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมว่ารายการชุมชนคนแกร่งนะครับได้มาเห็นตัวอย่างนะครับการทำงานสอดประสานกันระหว่างสถาบันครอบครัวสถาบันพระสงฆ์องค์เจ้านะครับและก็สถาบันภาครัฐนะครับที่มาทำงานร่วมกันจนสร้างความเข้มแข็งสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องชุมชนในพื้นที่นะครับ
เอาลูกร้อนแย่แล้วใส่หมวกซะหน่อย
มาแม่จะเปิดเพลงให้ฟัง อ้าวใส่หมวกสักหน่อยหน่อยจะได้สวยๆเนี่ย
พวกพี่ทำอะไรกันจ๊ะเปิดทั้งเพลงใส่ทั้งหมวกกันร้อนแถมยังทำให้สวยอีกต่างหาก
ก็หน่อไม้ฝรั่งนี่ไง
เปิดเพลงจะได้อารมณ์ดี
ใส่หมวกดอกจะได้ตูมขายก็จะได้ราคาดี
เอ้ามัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละสายแล้วเดี๋ยวใส่หมวกไม่ครบต้นกันพอดี
ถ้าอยากรู้ ติดตามชมชุมชนคนแกร่งช่อง 5 5:30 วันอังคารเย้
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานรากด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคมโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน
WATCHDOG บอกข่าวเฝ้าระวังฟังประชาชน